ค่ะอาจารย์คะกรณีเครนถล่มทับรถไฟนี่ ใน ประเทศไทยเราเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ้างไหมคะอาจารย์คะ
เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องตั้งแต่ปี 66 ตอนนั้นมีการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามแยกลาดกระบังอ่อนนุช
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับก็เกิดเครนถล่ม
อือฮึ
แล้วก็เมื่อปี 67 ก็เกิดที่พระราม 2ก็เกิดเครนถล่มเช่นเดียวกัน
อือฮึ ค่ะ
ครับเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็น ชุดเหตุการณ์ถล่มของตัวการก่อสร้างที่มีลักษณะคล้ายๆกัน
อือฮึ
แล้วก็ล่าสุดก็คือวันนี้ก็ถล่มที่พระราม 2ซ้ำอีกแล้ว
ค่ะคราวนี้ใน
ก็เป็นเจ้าตัวเครน launcher เหมือนกัน
คำถามก็คือว่าโอ้โฮเครนตัวนี้ มันสามารถที่จะสร้างอันตรายได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์อมรคะ
น้ำหนักมันเยอะครับ
อืม
น้ำหนักมันหลายร้อยตันแล้วก็ ในบางกรณีเนี่ยมันมีชิ้นส่วนที่ห้อยแขวนอยู่ด้วย
อ้อ
เพราะนั้นเนี่ยเราลองคิดถึงว่าแล้วมัน อยู่ในที่สูง ถ้ามันถล่มหรือมันตกลงมาเนี่ย มันก็ทับทุกอย่างทับรถไฟได้ทับรถยนต์ต่างๆนานา
อาจารย์คะ
มันจึงสร้างอันตรายให้กับประชาชนได้
อะฮะ เวลาต่างประเทศที่เขามีการก่อสร้างแล้วเขาใช้เครนตัวนี้เนี่ยแล้วข้างล่างเขาก็วิ่งกันเป็นปกติอย่างงี้ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีมาตรฐานทางวิศวกรรมเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีความปลอดภัย
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเราก็คือว่า มันไม่ได้มีการ ทำให้ขั้นตอนทางวิศวกรรมเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐาน
อาจารย์แต่บริษัทที่ก่อสร้างก็เป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นบริษัทที่อันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยไม่ใช่เหรอคะ
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุได้ ก็คำถามก็คือว่าบริษัทนี้รับงานมาแล้วทำเองหรือเปล่าล่ะครับ
อ้าว
มันก็ย้อนกลับไปที่คำถามที่ว่ามันมีการจ้างช่วงไหม ในระบบประมูลงานของภาครัฐของเราเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า
อืม
มี ผู้รับเหมาชั้นพิเศษเป็นบริษัทใหญ่ ประมูลงานได้
อือฮึ
แต่ว่าเวลาทำจริงเนี่ย ก็ไปให้ subcontractor มาทำงาน subcontractor เนี่ยบางทีเป็นบริษัทเล็กๆบางทีมีคนจัดการแค่คนหรือสองคนคนงานก็ไม่มี
อ๋อ
เพื่ออะไรครับก็เพื่อลดต้นทุน พอลดต้นทุนปั๊บปัญหาความปลอดภัยก็ รักษาไม่ได้
อ้าวแต่ว่าเวลาการก่อสร้างเขาต้องมีกรรมการตรวจรับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ของเขาไม่ใช่เหรอคะมีเจ้าหน้าที่วิศวกรกำกับดูแลไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ขา
ก็อันนี้แหละครับคือปัญหาว่าถ้าต้องการที่จะลดต้นทุนก็วิศวกรก็ไม่ต้องมี
โอ้
ก็ปล่อยให้คนงานทำกันเอง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยครับจริงๆแล้วมาตรฐานทางความปลอดภัยเนี่ยมันก็มีแค่3ส่วนเท่านั้นแหละก็คือคนกำกับก็คือวิศวกร2วัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างแล้วก็ 3ก็คือว่าเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆซึ่งทั้ง3สิ่งนี้มันเป็นองค์ประกอบที่มันมีราคา
ค่ะ อือฮึ
มันมีต้นทุนของมัน นะครับเมื่อไรก็ตามที่เราอยากจะลดต้นทุนเนี่ย คนก็จะไม่มีคุณภาพที่จะมาทำงานของก็ของไม่ดีเอาเครื่องจักรอุปกรณ์ที่มันไม่ได้ดูแลรักษามาทั้งหมดเนี่ยมันก็นำไปสู่ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ครับอย่างที่เราเห็น
แล้วอย่าง
นะครับผมถึงบอกว่าครับเชิญครับ
ค่ะ อย่างกรณีเครนที่นครราชสีมาเนี่ยมีการ
ครับ ครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะอาจารย์อมรคะ
คือตอนนี้ ที่โคราชเนี่ยนะครับที่สีคิ้วเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวเครนที่ร่วง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะถ้าเราไปดูภาพเนี่ยเครนเนี่ยยังค้างต่องแต่งอยู่แต่ว่าตัวที่ร่วงมาจริงๆก็คือขารองรับเครน
ขารองรับเครนเหรอคะ
ใช่แต่เราพูดถึงขาเนี่ยจริงๆขาแต่ละขาเนี่ยตัวเครนหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีขารองรับอยู่3ขา
ค่ะ
มันจะมีขาหน้าขากลางแล้วก็ขาหลัง
อือฮึ
นะครับไอ้ตัวที่ร่วงลงไปเนี่ยก็คือขาหน้ากับขากลาง
ค่ะ
แต่ว่าน้ำหนักของขาแต่ละขาเนี่ยมันหนักมาก
อือฮึ
นะประมาณ30ตัน40ตันร่วงลงไปรถไฟวิ่งมามันก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ คำถามก็คือว่าแล้วร่วงได้ยังไงเพราะว่าถ้าเขาทำมาตรฐานทางการ
ถูกกำลังจะถามเลยค่ะว่าแล้วเกิดขึ้นได้ยังไง
ถูกต้องมันก็เลย มีการตั้งข้อสังเกตว่าอ้าว การยึดขามีปัญหาไหม
อือฮึ
การยึดขานะต้องมีคนมากำกับการยึดมีการใช้ ตัวแท่งเหล็กกำลังสูง ที่มีเกลียวถูกต้อง ถามว่าถ้าเอาแท่งเหล็กใช้งานซ้ำๆมา หลายๆรอบ มันก็ไม่ได้การยึดที่ดีไม่ได้การยึดที่ดีปั๊บเนี่ยจังหวะที่เครนมันเคลื่อนที่ผ่านขาไปเนี่ย มันก็ดันให้ขาร่วงได้ นี่ผมถึงบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มาตรฐานทางด้านวิศวกรรม
อือฮึ
นะครับ
คราวนี้ใน
ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ครับ
มาตรฐานในด้านวิศวกรรมอาจารย์คะเราก่อสร้างโครงการใหญ่ๆนะคะความปลอดภัยต้องสูงมากนะคะแต่พอถึงเวลาก่อสร้างไม่ได้เป็นไปตามนั้นแล้วใครรับผิดชอบคะ
ใช่ครับ เราบอกว่าเราก่อสร้างมาแล้วที่ผ่านมาก็หลายๆช่วงไม่เคยเกิดปัญหาผมบอกเลยนะครับว่าเราย่อย่อนแม้แต่ช่วงเดียวก็มีปัญหาได้
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นคำว่ารักษามาตรฐานทางวิศวกรรมเนี่ยก็คือประนีประนอมไม่ได้เลยและไม่มีการที่จะมาย่อหย่อนได้เลย
ค่ะ
นะครับทุกๆจุดทุกๆตำแหน่งทุกๆช่วงที่เราทำการก่อสร้างเนี่ย ต้องรักษาเอาไว้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วใครต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
คนรับผิดชอบจะหาคนรับผิดชอบต้องรู้ก่อนว่าจุดที่มีปัญหาคือจุดไหน
แล้วจุดที่มีปัญหาคือน่าจะเป็นเพราะว่าคน
เพราะฉะนั้นมันก็
ที่เข้าไปวางตัวฐานรองรับนั้นเหรอคะอาจารย์
อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราตั้งข้อสันนิษฐานก่อนเพราะนั้นว่าจากภาพที่เราเห็นเนี่ยนะจากวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยเราพอที่จะเห็นภาพลางๆแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเราจะยังไม่สรุปจนกว่าเราจะต้องไปเอาแบบก่อสร้างมาดูสิ
อือฮึ
ตรงนั้นมีวิศวกรที่คุมงานไหมวิศวกรมีใบอนุญาตไหม คนขับเครนคือใคร มันจะเห็นได้ว่ามันมีขั้นตอนของการที่ต้อง ทบทวนเอกสาร มีขั้นตอนของตอนนี้ที่เราได้ก็คือหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเชิงประจักษ์ แต่ว่าถ้าเราจะสืบสาเหตุเพื่อนำไปหาคนผิดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานชัดเจนกว่านั้น
อือฮึ
นะครับก็จะต้องเรียกดูเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งแบบก่อสร้างขั้นตอนการปฏิบัติงานคุณสมบัติของวิศวกรต่างๆณเวลานั้นมีวิศวกรกำกับการทำงานหรือไม่
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยครับเราถึงจะนำไปสู่การสรุปสาเหตุได้นะครับ
ค่ะแต่โดยปกติขนาดก่อสร้างต้องมีวิศวกรกำกับดูแลอยู่ตลอดเวลาไหมครับอาจารย์คะ
ในขั้นตอนที่สำคัญที่มีความเสี่ยงนะครับ ขั้นตอนที่เกิดถล่มเนี่ยเป็นขั้นตอนที่มีความเสี่ยง งานก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่เนี่ยมันจะจัดเป็นวิศวกรรมควบคุม วิศวกรรมควบคุมก็คือเป็น กิจกรรมหรือว่างานก่อสร้างที่จะต้องใช้วิศวกรที่ถือใบอนุญาตจากสภาวิศวกร
อือ
และต้องเป็นวิศวกรระดับสามัญวิศวกรด้วย เพราะว่าคนทั่วๆไปที่ไม่มีความรู้เนี่ยจะมาควบคุมงานไม่ได้
โอ้ ค่ะ
และจำเป็นต้องมีวิศวกรประจำอยู่เพราะถ้าไม่มีวิศวกรเนี่ยเราปล่อยให้คนงานขึ้นไป ทำงานกันเองคนงานพวกนี้ไม่มีความรู้
ใช่
บางคนไม่รู้ว่าตั้งขันน็อตให้มีความตึงเท่าไหร่
อื
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นการบังคับอยู่แล้วว่าจะต้องมี
ม
วิศวกรกำกับ
วิศวกร
ถูกต้องคำถามก็คือว่าแล้วมันมีไหมล่ะตอนนี้ที่หน้างานเนี่ยนะฮะ แล้วมันผิดพลาดได้ยังไงนะครับ
โอ้โฮอาจารย์คะกระบวนการที่ เขามีการตั้งคณะกรรมการอะนะครับเพื่อสืบสวนหาข้อเท็จจริงเนี่ยต้องใช้เวลาสักแค่ไหนอาอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้บอกล่ะครับว่าโอ้โฮมันตรวจสอบมันพิสูจน์ยากสักแค่ไหนคะอาจารย์
สาเหตุของการพังถล่มเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเป็นวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นเนี่ยมันแปลว่ามันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว
อื
เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย
ม ค่ะ
เรามาถามก่อนดีกว่าว่าใครเป็นคณะกรรมการบ้าง
อืม
แล้วคณะกรรมการนั้นน่ะมีความเป็นกลางใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าที่มีความเป็นกลาง นะครับสมมุติถ้าหน่วยงานตั้งคณะกรรมการกันเองขึ้นมาตรวจเนี่ย เราจะได้คำตอบที่แท้จริงไหมครับว่ามันพังเพราะอะไร
อืมก็เชื่อถือยากนะครับอาจารย์เพราะว่าเป็นหน่วยงานตัวเอง
งั้น ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ตัวเองเป็นคนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วตัวเองมาตั้งกรรมการสอบตัวเองเพราะนั้นคำถามผมว่ามันอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการตั้งคณะกรรมการที่ต้องเป็นกลางอย่างแท้จริง
อืมๆ เข้าใจได้ อือฮึ
ก็คือกรรมการที่สั่งไม่ได้
อาค่ะ
นะฮะและไม่ประนีประนอมในเรื่องของตัวกรรมการก็ต้องเป็นบุคคลที่เป็นกลางที่มีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
เรา ได้คณะกรรมการชุดนี้มาแล้วหรือยัง
อือฮึ
ที่ผมถามคำถามนี้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกสตง.ทุกวันนี้ถล่มไปเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงสาเหตุคืออะไร
เขาบอกว่าข้อมูลส่งศาลไปต้องรอศาลท่านพิจารณาก่อนไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับต้องให้ศาลอนุญาตก่อนไหมครับอาจารย์อันนี้นี่คือถ้าเป็นสตง
อันนี้เป็นข้ออ้างหรือเปล่าครับ ต้องถามว่าอันนี้ใช่ข้ออ้างใช่ไหมที่ไม่อยากเปิดเผย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แล้วทำไมในต่างประเทศเนี่ยเปิดเผยได้ เหตุการณ์ถล่มของ World Trade Center เนี่ยมีการไต่สวนสาธารณะ โดยคณะกรรมการที่เป็นกลางจัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย
อืม
ทำไมก็เปิดเผยได้
อือฮึ
ถูกไหมครับ
อือฮึ
ในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับศาลเนี่ยมีบางส่วนครับแต่ว่าข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงเทคนิคทางด้านวิชาการ มันเป็นแฟกต์ มันไม่มีอะไรต้องปิดบังข้อมูลผล ค่าปูนค่ากำลังของปูนค่ากำลังเหล็ก มันก็ยังเป็นแฟกต์วันยังค่ำครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้มันเป็นข้อเท็จจริง ต้องแยกให้ออกกับว่าข้อเท็จจริงกับข้อที่เป็นข้อกล่าวหามันคนละส่วนกัน
ค่ะ
นะผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ว่า ถ้าเราทำให้ผลการสืบสวนมันโปร่งใส มันเปิดเผยต่อสาธารณะได้ มันจะนำไปสู่การหาว่าผู้กระทำผิดตัวจริงคือใคร
อือฮึ
และลงโทษอย่างจริงจัง
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่เราจะรับประกันได้ว่าอนาคตเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดได้ยากกว่านี้
เอออาจารย์คะนอกเหนือจากมีกรรมการที่น่าเชื่อถือเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วอะนะอาจารย์ว่ามาตรการอะไรที่มันต้องตามออกมาอีกคะ
ครับ มาตรการลงโทษคนกระทำผิด
อืม
แต่ต้องเป็นคนกระทำผิดจริงๆไม่ใช่แพะ และการลงโทษที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องลงโทษอย่างจริงจัง
ลงโทษบุคคล
นะครับ
หรือลงโทษหน่วย ต้นสังกัดที่รับผิดชอบโครงการคะอาจารย์
ถ้าเป็นวิศวกร ถอนใบอนุญาตเลย ไม่ให้เขาทำงานได้ต่อไปเพราะคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องควบคุมงานให้ได้ผลดี ไม่ปฏิบัติงาน
อือฮึ
ถอนใบอนุญาตเลยถ้าเป็นบริษัท ถ้าทำผิดซ้ำๆทำครั้งแรกเกิดผลกระทบไม่ร้ายแรงยังพอให้อภัย แต่ถ้ามันเป็นบริษัทแบบเดียวกันชื่อเดียวกัน กี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นบริษัทนี้ เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาได้ทำงานต่อแล้ว
อือฮึอือฮึ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใคร นะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเป็นบริษัทหรือว่า จะเป็นตัวบุคคลก็ตามทีมันก็มีระบบของการลงโทษแต่ขอให้ทำอย่างจริงจังและ ต้องทำในระยะเวลาที่เหมาะสม นะครับตัวอย่างเช่นการพิสูจน์วิศวกรมีความผิดเนี่ยบางครั้งใช้เวลา5ปี
โอ้โฮ
และในระหว่าง5ปีเนี่ยไม่มีการถอนใบอนุญาต
เขาก็ไปคุมก่อสร้างอีกกี่ที่ไม่ทราบใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ ยังไป ถูกต้อง
แล้วจะผิดพลาดกันอีกไหมก็ไม่รู้อืม
อันนี้มันคือความ ใช่อันนี้คือระบบที่มันผมคิดว่าล้มเหลว ในเรื่องของการกำกับมาตรฐานคุณภาพด้านการก่อสร้างของประเทศไทย
อาจารย์คะแล้วถ้าเขาพิสูจน์ว่าอ้าวก็ยังไม่รู้ถูกหรือผิดจะไปจำกัดสิทธิ์เขาได้เหรออะ ประมาณนี้อะค่ะอาจารย์คิดว่าเป็นเหตุผลที่เอามาแย้งได้ไหมคะ
พักใช้ใบอนุญาตก่อนครับ
อาถูกต้อง
ชั่วคราวก่อน
อะฮะ
แล้วกำหนดระยะเวลา ว่าเราจะต้องทำนี้ให้เสร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วต้องเป็นกรณีที่ มีเหตุผลเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจน มันเขียนกติกาได้ครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไร กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อือฮึ
อย่างน้อยต้องมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งอย่างน้อยต้องกำหนดระยะเวลาชัดเจน ว่าถึงเวลาเท่าไหร่ถ้าเรายังหาว่าเขาผิดไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป
ค่ะ
มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้เขาไปทำความเสียหายในครั้งต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ เห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะ เราคำนึงถึงชีวิตความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะ ที่ต้องสัญจรผ่านไปยังพื้นที่ที่ก่อสร้างเช่นเดียวกับที่พระราม2ด้วย
ถูกต้อง
ที่พระราม2เนี่ยนะฮะ จากข้อมูลเบื้องต้นที่อาจารย์ได้รับรายงานมา สาเหตุมันน่าจะมาจากอะไรครับพระราม2เนี่ยอาจารย์คะ
พระรามสองก็เครน launcher เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ารูปแบบของการพังทลายต่างจากเคสของโคราช
ค่ะ
พระรามสองเนี่ยเป็นลักษณะของเครนหักกลางเลย
อืม
แล้วก็เป็นการหักในขณะที่กำลังห้อยแขวนชิ้นส่วนคอนกรีตอยู่
ค่ะ
ก็คือเป็นการหักในขณะที่มันกำลังแบกรับน้ำหนักอย่างเต็มที่
อือ
แล้วมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวมันก็พังทลายลงมาแล้วก็ทับรถ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าไอ้เครนตัวนี้
ค่ะ
มันหิ้วน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า มันมีการไปดัดแปลงเครนไหมมันมีการใส่น็อตยึดทุกจุดไหม ฐานรองมันมีการทรุดตัวหรือไม่
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันมีภาพวิดีโอปรากฏออกมาแล้วมันไม่หลอกสายตาคนเพราะนั้นเนี่ย มันหาคำตอบได้
อือฮึ
นะครับว่าสาเหตุแท้จริงเกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็ประเด็นตอนนี้ก็คือการเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆต่อเนื่องเป็นชุดเหตุการณ์เนี่ย
ค่ะ
มันบ่งชี้ให้เห็นว่ามันมีปัญหาที่เป็นรากเหง้าอยู่ นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทบทวน โครงการต่างๆที่มีอยู่ นะครับแล้วจะให้ดำเนินการต่อไปได้ถ้าต้องหยุดก็ต้องหยุดละครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตอนนี้ต่อไปแล้วตอนนี้สถานการณ์ไม่มั่นคงแล้วครับว่าความปลอดภัยมันมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหยุดก็ต้องหยุดหยุดแล้วก็ทบทวนโครงการ
อือฮึ
นะครับจนกว่าเราจะมั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าเราพร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างที่มันติดอยู่กับพื้นที่ที่ประชาชนใช้สอย แล้วเรามีมาตรการทางวิศวกรรมที่รัดกุม
อือฮึ
และน่าเชื่อถือนะครับ
อืม อาจารย์คะในวงการวิศวกรเรานี่ เวลาที่เขาเรียนจบเขามีใบประกอบวิชาชีพเวลาเขาลงไปปฏิบัติงานตอนนี้วิศวกรมีเยอะแค่ไหนคะอาจารย์คะ
วิศวกร มีประมาณ 200,000 คนแต่ว่ามันมีหลายสาขามันมีโยธาไฟฟ้าเครื่องกลต่างๆนานาในส่วนของโยธาเนี่ยประมาณ
อาๆ
7-8 หมื่นคน
7-8 หมื่นคน
แต่วิศวกรก็ยังมีการแบ่งระดับอีกนะฮะว่าเป็นภาคีวิศวกรเป็นสามัญวิศวกรเป็นวุฒิวิศวกร
อ๋อ
มีระดับวิศวกรมีการแบ่งประเภทขึ้นอยู่กับระดับความรู้ความสามารถของแต่ละระดับใบอนุญาต
แล้วโครงการใหญ่ๆอย่างงี้ต้องวิศวกรระดับไหนถึงไปคุมได้คะอาจารย์คะ
ครับ ระดับสามัญวิศวกรขึ้นไปครับ
ซึ่งก็มีไม่เยอะนัก ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็มีประมาณ 20,000 กว่าคนแต่ว่ามันก็มีกระจายทั่วประเทศ
อ
นะคืรับทีนี้คำถามผมก็คือต่อไปว่าแล้วโครงการที่มันมีวิศวกรต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง
ม ค่ะ โอ้โฮ วิศวกรต่างชาติเราก็ยอมรับได้ใช่ไหมครับอาจารย์ในการรับเหมาโครงการรัฐวิศวกรต่างชาติก็เขาก็ยินดีให้มา
แล้วเขาเอาไป
ดำเนินการมาเซ็นมารับผิดชอบกำกับดูแลโครงการได้เช่นเดียวกันเท่ากับวิศวกรไทยไหมครับอาจารย์คะ
แต่เขาต้องไปขออนุญาตจากสภาวิศวกรก่อน
อ๋อของไทยเราก่อนอืม
เราไม่ได้ปิดกั้น
ค่ะๆ
แต่ขั้นตอนในการขออนุญาตมันยาก เพราะมันต้องวัดความรู้อย่างจริงจัง
อืม ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามว่า แล้ว เขามีใบอนุญาตกันไหมที่ทำงานกันอยู่เวลานี้
อ้าว
ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
อ้าวเหรอคะ
ถูกต้องนี่มันคือเป็นปัญหาทั้งเรื่องของคืออย่างที่บอกแหละครับวิศวกรนี่คือต้นทาง
ค่ะ
จริงๆนะครับถึงแม้ผมจะพูดถึงสิ่งสามสิ่งก็คือคนของเครื่องจักร
ค่ะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์
แต่ว่าสุดท้ายของกับเครื่องจักรมันก็ถูกควบคุมโดยคนอยู่ดี
อือฮึ
มันถ้าเราได้คนที่ไม่มีคุณภาพที่ไม่รู้ว่าต้องใช้ของแบบไหนไม่รู้ว่าเครื่องจักรต้องตรวจสอบยังไง มันก็ จะเป็นอย่างที่เห็นได้นะครับ
อือฮึ คราวนี้พอไปพูดถึงว่าขึ้นอยู่กับคน
ครับ
คนโดยส่วนมากนะคะถ้าเกิดเข้าไปใน การประกอบธุรกิจก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรก็ต้องไปฟังผู้บริหารองค์กรผู้บริหาร บริษัทอย่างงั้นไหมครับอาจารย์อมรคะ
ก็ต้องถามว่าแล้วผู้บริหารบริษัทนะเอาคนที่มีคุณภาพมาทำงานหรือเปล่า อันนี้เป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าวิศวกรถึงแม้จะมีใบอนุญาตดับสามัญแต่ว่าก็มี
อืม
ที่มีค่าตัวสูงค่าตัวต่ำประสบการณ์ ต่างๆนานาก็ไม่เท่ากัน
อือฮึ
ผมถึงบอกว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราประนีประนอมไม่ได้เรายอมไม่ได้เลย ถึงแม้จะต้องจ้างวิศวกรที่มีค่าตัวสูงเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ถล่มไปแบบนี้หนึ่งครั้งเนี่ย มันสูญเสียความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะตัวบริษัทเองทั้งประเทศไทยด้วย เพื่อนที่เป็นต่างชาติผมเนี่ยถามผมทุกครั้งเลยตึกถล่มหลุมยุบ เครนถล่มเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศไทยมันจะมีมาตรฐานการก่อสร้างที่มัน ดูเหมือนมันไม่ปกติขึ้นมาขนาดนี้ได้
โอ้โฮ
อย่างไร
อาจารย์ฟังแล้วก็รู้สึกเสียหายกับประเทศไทยเลยนะครับไม่ใช่แค่เสียชีวิตคนไทยนะครับเสียหายกับ
นะครับ ถูกต้องครับ
ความเชื่อมั่นของประเทศไทยในสายตาต่างชาติด้วยนะครับอาจารย์
ใช่อันนี้แหละอันนี้คือเรื่องใหญ่เพราะมันสูญเสียความเชื่อมั่นแล้วมันกู้กลับคืนมายากครับ
อือฮึ
แต่เราก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่งทำแล้วก็ประเทศมันทำให้เสียหายไปถึงทั้งประเทศไทยเรา
อืม ค่ะนั่นหมายความว่ารัฐบาลก็ต้องรีบลุกขึ้น
แบบนี้ ครับ
นะมาแก้ไขปัญหานี้ให้ชัดเจนมีมาตรฐานสูงขึ้นมากๆถ้าหากประสงค์จะเรียกความเชื่อมั่นจาก
ครับ
นานาชาติอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ถูกต้องครับขออย่างเดียวครับจริงใจแล้วก็จริงจัง
อืม จริงจังแล้วก็จริงใจ
เพราะบางครั้งเนี่ย ถูกต้องไม่เหมือนกันนะครับจริงใจก็คือ
อืม
พูดสิ่งที่พูด กับสิ่งที่ต้องการทำเนี่ย ตรงกัน
ค่ะ
ไม่ใช่พูดเพียงเพื่อหาเสียง
อือฮึ
อันนั้นเขาเรียกว่าจริงใจจริงจังก็คือว่าพูดไปแล้วต้องทำให้ได้ตามนั้น
อือฮึ
ผมว่าแค่นี้แหละครับ ทุกอย่างมันเป็นปัญหาที่มันแก้ได้เพราะว่าต่างประเทศมันก็แก้ได้มันประเทศไทยน่าจะมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุมากสุดในโลกแล้วมั้งครับเนี่ยที่เกิดจากการก่อสร้าง
โอ้โฮ
ประเทศอื่นทำไมเขาแก้ปัญหาได้
อืม
ประเทศไทยเรามันก็ต้องแก้ได้เหมือนกันครับ ก็คืออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่าจริงใจกับจริงจังครับ
เห็นด้วย ค่ะไม่อย่างนั้นพวกเราก็ต้องมาคอยโทรหา ท่านดร.อมรสัมภาษณ์เป็นระยะๆเวลาเกิดเหตุอยู่นั่นน่ะนะครับอาจารย์นะครับ
ผมไม่อยากสัมภาษณ์เรื่องดีๆบ้างนะครับจริงๆผมก็อยากเพราะว่ามันก็เพิ่งผ่านปีใหม่มาจริงๆแล้วก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองไม่อยากและไม่ต้องการเลยที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเศร้าใจครับ
อือฮึ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยมีญาติพี่น้องเหมือนเรานี่แหละครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นมันสะเทือนใจจริงๆครับอันนี้ผม ต้องพูดเลยแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะไปกำกับดูแลเรื่องพวกนี้
ค่ะแต่
นะผมก็เป็นคนที่เป็นวิชาชีพที่จะให้ข้อเสนอแนะข้ออะไรได้แต่ไม่มี power ไม่มีอำนาจที่จะไปดำเนินการ
ค่ะ
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดอะนะความคิดเห็นของอาจารย์อมรที่ให้สัมภาษณ์เราในวันนี้อะนะฮะก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนถามหามาตรฐานความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราด้วยนะฮะท่ามกลางการกำกับดูแลของหน่วยงานภาครัฐในการก่อสร้างโครงการใหญ่ๆเสี่ยงๆกับชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะท่านศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนะนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผม ครับ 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 ครับผม ครับผมยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ